สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องนะครับ เข้ามาย่างเบิ่งนะครับ สวนมันนะครับ หลังจากที่เฮาฉีดยาไปแล้วนะครับ ผม ฉีดยาไปแล้วได้ 3 มื้อนะครับ หญ้ากำลังเริ่มเหลืองตายนะครับ ผม กำลังตาย แต่ว่ามันเฮาเป็นจั่งใดนะครับ พี่น้องบางท่านนะครับ ที่เข้ามาชมเข้ามาเบิ่งนะครับ ว่าหลังจากที่ฉีดไปแล้วนะครับ ให้มาถ่ายเบิ่งแหน่ว่าเป็นจั่งใด มันเฮานี่ตายบ่นะครับ หรือว่าโดนยาเนี่ยมีผลกระทบหยังบ่นะครับ เพิ่นอยากเห็น เพิ่นอยากฮู้นะครับ ผมก็มาถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ ก่อนผมจะฉีดนะครับ ผมจะเตรียมใส่ปุ๋ยไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าผมจะฉีดเป็นปุ๋ยน้ำนะครับ ปุ๋ยเกรด 25-55 ผสมน้ำยาเร่งรากนะครับ ฉีดไปก่อนนะครับ 2-3 วันนะครับผม เพื่อนะครับ เพื่อว่าเฮ็ดให้มันเฮาเนี่ย เวลาฉีดยานี่บ่เฮ็ดให้มันรั้ง บ่เฮ็ดให้มันหยุดการเจริญเติบโตนะครับ นี่คือเป็นเทคนิคของผมนะครับผม หลังจากที่ฉีดไปแล้วครับ พี่น้องเห็นบ่นะครับ ใบยังเหลี่ยมอยู่นะครับ หลังจากฉีดไปแล้ว ถืกยาไปได้ 3 มื้อนะครับ ประมาณ 3 วันนะครับ เนี่ยครับ ใบก็ยังเหลี่ยมงามอยู่คือเก่านะครับ เพราะว่าได้ดายหญ้า เสียหญ้าลงจากคูนะครับ ก่อนนะครับ คือผมเว้าล่ะ ก่อนจะฉีดยานะครับ เฮาควรจะเฮ็ดแบบนี้นะครับ ก่อน เพื่อว่าบ่ให้เฮาไปฉีดใกล้มันหลายเกินไปนะครับผม เนี่ยครับ ก็คือหลังจากที่เฮาฉีดไปแล้ว 3 มื้อนะครับ มันเฮาก็ยังเขียวงามนะครับ เพราะว่าเพิ่นได้รับปุ๋ยนะครับ ก่อนจะฉีดอยู่ 3 มื้อนะครับ เพราะว่าผมจะฉีดปุ๋ยน้ำก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าผู้ใดจะหยอดเป็นปุ๋ยเม็ดก็ได้คือกันนะครับ มันประมาณเดือนกว่านะครับ พี่น้อง เนี่ยครับ มันประมาณเดือนกว่านะครับ สามารถนะครับ ฉีดได้นะครับ เห็นบ่พี่น้อง ใบเขียวงามนะครับ ใบเหลี่ยมยุบๆเลยนะครับผม หลังจากที่เฮาฉีดยาฆ่าหญ้าไปนะครับ บ่มีผลกระทบหยังนะครับผม ใบก็บ่ด่างนะครับ เพราะว่าคอยฉีด คอยเฮ็ด บ่ต้องยกขึ้นสูงนะครับ ละอองอย่าให้มาถืกใบมันนะครับ ก็จะบ่มีผลกระทบหยังหลายนะครับผม เนี่ยครับพี่น้อง หลังจากฉีดไปแล้ว 3 มื้อนะ ถ้าแม่นนะครับ เฮาฉีดบ่ดีนะครับ ฝุ่นละอองหรือว่าละอองของยาฆ่าหญ้าไปโดนใบมันก็อาจจะเฮ็ดให้ใบมันด่าง ใบมันหยิกนะครับ ที่เพิ่นถูกยานะครับ แต่ว่าตัวนี้บ่มีนะครับผม หลังจากฉีดไปแล้วนะครับ เนี่ยครับ ก็ซื่นอยู่คือเก่านะครับ ก็งามอยู่คือเก่านะครับ ใบเหลี่ยมนะครับ เนี่ยครับ พอเพิ่นได้รับปุ๋ยนะครับ พี่น้องเห็นบ่ เนี่ยครับ ผมมาถ่ายเบิ่งก่อนนะครับ 3 วันนะครับ หลังจากที่ฉีดไปแล้วนะครับ แล้วหญ้าเฮากำลังเริ่มตายครับ พี่น้องเห็นบ่นะครับ ตามร่องมันเนี่ยนะครับ เริ่มตายแล้วนะครับ 3 มื้อนะครับ ฉีดไกลโฟเซตนะครับ แล้วก็ฉีดไกลโฟเซตชนิดดูดซึมนะครับผม เนี่ยครับ มองภาพรวมก็ถือว่าโอเคครับพี่น้อง เห็นบ่ เนี่ยครับ ถือว่าโอเคนะครับ กำลังตายนะครับ หญ้าเด้ครับ บ่แม่นมันนะครับ หญ้ากำลังตายนะครับ แต่ว่ามันเฮานี่ยังเขียวงามอยู่คือเก่านะครับ นำไปใช้ได้นะครับ เทคนิคนี้นะครับ ก่อนเฮาจะฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ เฮาใส่ปุ๋ยก่อน บ่ว่าจะเป็นปุ๋ยเม็ดนะครับ หยอดตามโคนเหง้านะครับ เป็นปุ๋ยยูเรียนะครับ ถ้ามันยังอายุยังบ่ทันได้หลาย บ่ทันได้เกิน 2 เดือน ให้ใส่ปุ๋ยยูเรีย หรือ 18-4-5 หรือเป็นแบบน้ำปุ๋ยเกล็ดก็ได้นะครับผม บ่จำเป็นต้องเป็น 25-55 หรือจะเป็น 20-10-10 จั่งซี้ก็ได้นะครับผม มาละลายน้ำแล้วก็สามารถฉีดก่อน ฉีดพ่นก่อน ก่อนเฮาจะนำยามาฉีด นำยามาฉีดนะครับผม เนี่ยครับผม ก็บ่มีผลกระทบนะครับ ผมมองภาพรวมแล้วก็บ่มีผลกระทบหยังนะครับ เห็นบ่พี่น้อง เนี่ยครับ ก็เขียวงามอยู่คือเก่า ใบบ่ด่างนะครับ บ่เป็นเส้านะครับ มันเฮาบ่เส้านะครับ ก็รู้สึกว่านะครับ งามนะครับ เพราะว่าเฮาได้ใส่ปุ๋ยไปแล้วก่อนนะครับ ก่อนเฮาจะมาฉีดยาฆ่าหญ้า บ่เฮ็ดให้มันเฮาล้างนะครับ บ่เฮ็ดให้มันเฮามีผลกระทบหยังมากมายนะครับ ระบบรากเดินดีอยู่คือเก่านะครับ เนี่ยครับพี่น้อง ใบยังเขียวงามนะครับ เนี่ยครับ เบิ่งใกล้ๆ ชัดๆ นะครับ เนี่ยครับ มันเดือนกว่าๆ เฮายังสามารถฉีดได้นะครับ สามารถฉีดได้ ดูแลได้นะครับ เนี่ยครับ บ่มีผลกระทบอิหยังเด้อพี่น้องเด้อนะครับ หลังจากฉีดไปแล้ว 3 มื้อนะครับ สิอยู่ประมาณนี้ ใบยังเขียวงามอยู่คือเก่านะครับพี่น้อง เดี๋ยวอีกประมาณจัก 4-5 มื้อให้ครบ 7 วันนะครับ ผมจะมาลงให้พี่น้องเบิ่งอีก ว่าสิมีการเปลี่ยนแปลงแบบใด มันสิงามหรือมันจะตายนะครับ หรือว่ามันจะใบไหม้บ่นะครับ มีผลกระทบหยังบ่ หลังจากที่เฮาฉีดยาฆ่าหญ้าไปแล้วนะครับ อันนี้หลังจากฉีดยาฆ่าหญ้าไปแล้ว 3 วันนะครับ 3 วันนะครับ หญ้าก็เริ่มตายนะครับ เห็นบ่พี่น้อง ส่องเบิ่งนำร่องนะครับ ร่องมันกำลังเริ่มเหลืองตายนะครับ แต่ว่ามันเฮายังเขียวงามอยู่คือเก่านะครับ นี่คือเทคนิคในการก่อนนะครับ ก่อนเฮาจะฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ เฮาต้องดายหญ้าออกจากหลังเต่าหรือว่าหลังคูคันของมันเฮาก่อนนะครับผม แล้วก็ฉีดปุ๋ยก่อนจัก 2-3 มื้อ จะเป็นในรูปแบบฉีดก็ได้ หรือในรูปแบบเป็นการหยอดใส่ปุ๋ยเม็ดก็ได้นะครับ ดีคือกันนะครับ เฮ็ดให้บำรุงมัน ให้มันเฮานี่มีปุ๋ยได้กินต่อเนื่อง แล้วก็บ่ให้เพิ่นมาหยุดมาชะลอในการถูกยาฆ่าหญ้านะครับผม ตัวนี้แก้ได้เด้พี่น้อง นำไปใช้เด้อครับ บางคนเนี่ยฉีดเลยนะครับ เฮ็ดให้ใบมันเส้า เฮ็ดให้ต้นมันมีผลกระทบ หยุดชะลอการเจริญเติบโตนะครับ ใบมันหยิกงอลงนะครับ หลังจากฉีดยานะครับ พี่น้องบางท่านเพิ่นก็อาจจะเคยเฮ็ดอยู่ซุปีนะครับ ฉีดไปแล้วนะครับ เฮ็ดให้มันเฮานี่เส้านะครับ เฮ็ดให้ใบไหม้นะครับ แต่ว่าของเฮาเฮ็ดนี่คือบ่มีปัญหานะครับ พี่น้อง เบิ่งภาพรวมแล้วก็ถือว่าโอเคครับ ถือว่า ใช้ได้ผลดีนะครับ คือวิธีผมเว้านะครับ ให้ใช้แบบนี้ เฮ็ดแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ เบิ่งสังเกตเบิ่งนำร่องมันนะครับ กำลังตายนะครับ หญ้ากำลังตาย แต่ว่ามันเฮานี่ เหลียวเบิ่งยังเขียวงามอยู่คือเก่านะครับ เนี่ย เห็นบ่พี่น้อง หญ้ากำลังเริ่มตายนะครับ มองภาพยาวๆ ตามร่องไปนี่ครับ ตามที่ผมส่องให้เบิ่งนี่นะครับ เนี่ยครับ มันก็สิอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้อง เห็นบ่ เนี่ยครับ เริ่มแล้วนะครับ เริ่มตาย เริ่มเหลืองตายแล้วนะครับ หญ้านะครับ แต่ว่ามันเฮายังเขียวงามอยู่คือเก่าครับ เทคนิคที่ใส่นี่ก็คือใส่ปุ๋ยซะก่อน ก่อนจะมาฉีดนะครับ ฉีดยานะครับ เนี่ยครับ เบิ่งตามคูคัน เบิ่งตามร่องนะครับ นี่อยู่ประมาณนี้ครับ ถือว่าโอเคนะครับ คลิปนี้ถ้าผู้ใดฟังแล้วนะครับ เบิ่งแล้วมีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนำนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ